สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โจ้เย้ยแสบ ประเทศไทยนี้แปลก แทนที่บิดาเรือดำน้ำจะมาจากกองทัพเรือ ดันมาจากทหารบก นายยุทธพงศ์จรัสเสียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย อภิปรายงบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหมว่า กองทัพบกของงบประมาณจัดหายานยนต์สายสรรพาวุธ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เริ่มตั้งแต่ปี หกสี่ ผูกพันปี หกห้า และปี หกหก เมื่อสภาอนุมัติไปแล้ว แทนที่จะนำไปซื้อรถใหม่ สำหรับเอาไว้ลากรถถัง กลับมีการเปลี่ยนแปลงงบ เอาไปซ่อมรถ เอ็ม สามสิบห้า ค่าซ่อมคันละ สองจุดห้า ล้านบาทขณะที่บริษัทซ่อมรถดังกล่าวที่เสนอราคามาแล้ว คือบริษัทชอช้าง เรื่องนี้มีความผิดปกติ เพราะขอสภาซื้อรถใหม่แต่กลับเอาเงินไปซ่อมรถเก่าที่ใช้มากว่า สี่สิบ ปี และไม่มีการผลิตอะไหล่แล้ว ต้องเอาอะไหล่ของเก่าจากประเทศเกาหลีมาซ่อม ตนต้องขอคำตอบจากกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ ว่างบประมาณผ่านได้อย่างไร ต่อมาคืองบของกองทัพเรือจำนวน สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทวันนี้เรือดำน้ำของประเทศไทยมี สาม ลำ ซื้อไปแล้ว หนึ่ง ลำ ในขณะที่ซื้อเรือดำน้ำลำแรกนั้น คนที่ดำเนินการเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในขณะนั้นประเทศไทยนี้แปลกไหม การมีเรือดำน้ำแทนที่กองทัพเรือจะเป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำ กลับเป็นทหารบก โครงการเรือดำน้ำนี้มีมาตั้งแต่ปี หกสิบ และปี หกห้า ก็มีคำของงบประมาณเข้ามาใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ท่ามกลางสถานการณ์ความอดยาก เหตุใดจึงไม่เจรจาที่จะเลื่อนงวดงานไปก่อน เพราะคุณก็เข้าไปตรวจรับและฝึกตอนนี้ไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ ก็มีข้อสงสัยว่าเรือราคา หกพันสองร้อย ล้านบาท กองทัพเรือและกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ต้องตอบตนว่าไปซื้อเรืออย่างไรจึงได้มาแต่เรือเปล่าๆไม่มีอาวุธปืนและระบบอำนวยการรบ ขณะที่กองทัพเรือไม่ยอมให้กรรมาธิการตรวจสอบเลย ปลัดบัญชีทหารเรือไม่เคยโผล่มาที่กรรมาธิการงบประมาณแม้แต่ครั้งเดียว กองทัพเรือถูกปรับลดงบไปเพียง แปด ล้านบาทเท่านั้น ทั้งที่ได้งบทั้งสิ้น สี่หมื่น กว่าล้านบาท ทั้งยังมีโครงการการจัดอากาศยานไร้คนขับประจำชายฝั่ง หรือโดรนประจำชายฝั่ง ลำละ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท สาม ลำ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้าโดรนคุณค่าโควิดได้ไหม จะไปรบกับใคร กรรมาธิการเสียงข้างมากต้องตอบตนว่าไปยกมือให้เขาได้อย่างไร ยังมีโดรนภายในประเทศลำละ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทอีก ที่กรรมาธิการไม่มีการปรับลดเลย ตนขอถามว่าเพราะอะไร มีเหตุผลอะไรเอางบให้กองทัพเรือไปซื้ออาวุธมากมาย กรรมาธิการต้องตอบคำถามตน แต่ถ้าตอบไม่ได้ วันอาทิตย์ขอให้คาร์ม็อบออกมาไล่ท่านเยอะๆ ท่านจะต้องปรับลดงบซื้ออาวุธ เพราะอาวุธเหล่านี้ฆ่าโควิดไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ